ช่วงเด็ดเรื่องดังสนับสนุนโดย
เครื่องสำอางมิสทีนนึกถึงกล้องวงจรปิดนึกถึงโควา
ช่วงที่2นี้นะคะก็กลับมาติดตามเป็นร้อนๆกันต่อค่ะ
เด็ดเรื่องดังช่วงนี้นะคะจะมีเรื่องอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ตกใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราก็เป็นคนหนึ่งที่แบบชอบทานผลไม้ดอง
ตรวจสอบเจอเนี่ยในรถเข็นอะไรก็แล้วแต่จับเขามันคือปลายเหตุ
33 ตัว33 ชนิด ซึ่งมันแบบก่อมะเร็งก็ได้
ผลไม้รถเข็นนะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ ที่ทำให้ผู้บริโภคนะคะ สามารถบริโภคผลไม้ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ แต่คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมจะมั่นใจได้อย่างไรคะว่า ผลไม้ที่นำมาขายนั้นสะอาดสดและปลอดภัยเหมาะกับการบริโภคนะคะ วันนี้ค่ะเรามีวิธีการเลือกผลไม้รวมถึงวิธีการดูต่างๆนะคะ มาฝากคุณผู้ชมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ผลไม้บางชนิดเนี่ยนะหรืออาหารบางอย่างนี่ที่เราอาจจะมีเรื่องของการใช้สารฟอกขาวนะครับหรือสารกันราพวกผลไม้แช่ดองอะไรต่างๆเหล่านี้มีความกรอบนี่ก็พบว่ามีผู้ผลิตบางรายที่ก็ใช้เรื่องของสารบอแรกเข้าไปด้วยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของสารเคมีผู้ที่จะทำการจำหน่ายอาหารต่างๆเหล่านี้จะต้องดูแลในเรื่องของความสะอาดในเรื่องของคุณภาพของอาหารด้วย
ต้องดูด้วยครับว่าเราต้องมาทำความสะอาดให้ดีแล้วก็ปลอดภัยทั้งเขาและเราครับ
อยากจะให้ผู้ประกอบการเหมือนให้ความยุติธรรมกับผู้บริโภคด้วย
แต่เอาเป็นว่าถ้าอะไรหลีกเลี่ยงได้ค่อยๆลดลงไปได้ก็ค่อยๆลดดีกว่าค่ะ
ก็สังเกตจากความสะอาดก็ภาชนะที่ใส่
จับไม้เสียบขึ้นมาไม่ใช่มือจับ
เรื่องของตัวแบคทีเรียโคลิฟอร์มเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะพบได้นะฮะในระบบทางเดินอาหารนะฮะในร่างกายของเราผู้ที่สัมผัสอาหารต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ได้ดูแลในเรื่องของสุขลักษณะให้ดีพอเนี่ยนะครับตัวแบคทีเรียส่วนนี้เนี่ยก็จะสามารถที่จะปนเปื้อนนะฮะมากับมือนะฮะของผู้ที่ออกไปสัมผัสอาหารต่างๆเหล่านี้ได้
ตรวจสอบนิดนึงอาจจะเกิดการผิดพลาดคือผมคิดว่าทุกอย่างมันก็อยู่ที่เจตนาอย่างที่บอกว่าถ้าเขามีเจตนาที่ว่าป้องกันแมลงแล้วแบบโดยปริมาณมากเกินไปทางกระทรวงเกษตรนะครับก็ต้องเข้าไปควบคุมและดูแลปริมาณการใช้ตรงนี้เพื่อที่ไม่ให้มันเกิดโทษ
กฎหมายตรงนี้ก็อาจจะให้อำนาจนะฮะในส่วนของพนักงานที่จะเข้าไปออกคำสั่งเพื่อให้ทำการแก้ไขการทางกฎหมายได้นะครับก็สามารถที่มีทั้งโทษจำได้ถึงไม่เกิน2ปีนะฮะแล้วก็ปรับไม่เกิน 20,000 บาท
ก็ควรจะแบบหลีกเลี่ยงบ้างก็ดีอย่าสักแต่แบบกินแล้วอร่อยอย่างเดียวเลย
ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องเข้าไปควบคุมดูแลการบริโภคเราผู้บริโภคเราก็ต้องบริโภคจากรถเข็นจากอะไรที่เราสามารถหาทานง่าย
ผลไม้สดนั้นนะคะ ให้คุณค่าทางโภชนาการกับเราอย่างมากมายค่ะ เพียงแต่ก่อนจะบริโภคนะคะ คุณผู้ชมต้องรู้จักเลือกร้านที่สะอาดและปลอดภัยนะคะ เพื่อที่จะได้มั่นใจได้ค่ะ ว่าผลไม้ที่คุณทานเข้าไปนั้น ให้ประโยชน์กับร่างกายคุณอย่างแท้จริงค่ะ
เดี๋ยวเรื่องดังตอนต่อไปนะคะ จะมีเรื่องอะไรอีกนั้นห้ามพลาดเลยค่ะ
ได้เวลาที่ทุกท่านจะเฮฮาปาจิงโกะกับข่าวบันเทิงร้อนๆที่ทีวีพูลบุฟเฟ่คัดสรรมาฝากกันค่ะ เอาเอาอย่ารอช้าเราไปเริ่มต้นกันเลยที่ดูทีวีพูลไลฟ์ก่อนใครกับช่วง Talk of the Town ท้าทาหมดสัญญาโซนี่เห็นกันแบบสดๆ ดูกันให้จุใจกับคลิปลับปาปารัสซี่ร้อนแรงของเหล่าดารา ที่ทีวีพูลบุฟเฟ่จะจัดส่งให้คุณทุกวัน แค่กดดอกจัน 357 แล้วโทรออก โลกมายาจะลวงตาคุณไม่ได้อีกต่อไป ดูปกสตาร์นิวก่อนลงแผงฉบับนี้ ได้โตโน่ภาคินและสาวเอกบุษกร มาโชว์หวานตอกย้ำข่าว in love นอกจอ ฟากนางเอกนางแบบสุดฮอต บีน้ำทิพย์ก็ขอเผยอาหารจานโปรดค่ะ และสุดท้ายวันนี้วันเกิดกบสุวนันท์ตุ้ยธีรพัฒน์ร่วมอวยพรพวกเขาได้วันนี้เลยนะคะ ส่วนพรุ่งนี้วันเกิดยิปโสรมิดา เบิร์ดเรโทสเปกอวยพรพวกเขาได้หลังเที่ยงคืนของวันนี้ที่ดอกจัน 357 เฉพาะ AIS ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการ 9 มิลลิเมตรก็หมดลงแล้วค่ะ
We are satisfied as much as possible.
พอใจเท่าที่มียินดีเท่าที่ได้ค่ะ
ขอขอบคุณเครื่องสำอางเลฟลอน ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน กาแฟทรูสเลนคอฟฟี่ ทีพูบุฟเฟ่ดอกจัน 357 นิตยสารสไปซี่และทีวีพูค่ะ
และสำหรับใครนะคะที่มีเรื่องราวและความสามารถพิเศษแบบแปลกๆ รวมถึงใครที่อยากจะร้องเรียนในกรณีที่รับความเป็นธรรมนะคะ ก็สามารถติดต่อมาหาทางเราได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 027339000 ค่ะ หรือว่าจะติดต่อตามที่อยู่อีเมลทางด้านล่างก็ได้ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ